หลายคนในชีวิตมักตั้งคำถามว่า ทำไมบางคนดูเหมือนจะเกิดมามีทุกสิ่งพร้อม ขณะที่บางคนกลับลำบากต้องต่อสู้ดิ้นรนแทบทุกวัน คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาล้วนๆ แต่ลึกไปกว่านั้นคือเรื่องของกรรม ซึ่งหมายถึงการกระทำ ทั้งการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจ ทุกการกระทำย่อมส่งผล ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า ไม่ว่าจะในชาตินี้หรือชาติหน้า พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า สิ่งใดเกิดขึ้นย่อมมีเหตุและปัจจัยรองรับ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เช่นเดียวกัน กรรมไม่เคยสูญหายไปไหน มันเพียงรอเวลาสุกงอม และส่งผลกลับมาสู่ผู้กระทำ เหมือนการหว่านเมล็ดพืชลงในดิน หากเมล็ดนั้นแข็งแรง ดินดี น้ำพอเพียง วันหนึ่งย่อมเติบโตออกผล เช่นเดียวกับกรรมที่ดีหรือกรรมชั่ว วันหนึ่งย่อมส่งผลตอบแทนแน่นอน ลองมองชีวิตรอบๆตัวเรา บางครั้งสิ่งที่เราเผชิญอยู่ ไม่ใช่เพราะคนอื่นทำให้ แต่เป็นผลของการกระทำที่เราได้ทำไว้ก่อนหน้า บางครั้งเป็นเรื่องที่เราอาจจำไม่ได้ หรือเคยทำโดยไม่รู้ตัว แต่ธรรมชาติมีความยุติธรรมในแบบของมัน กรรมคือเครื่องชี้วัดที่แท้จริง มันไม่ใช่การลงโทษจากใคร แต่คือกระบวนการธรรมชาติที่สะท้อนกลับมาว่า สิ่งที่ทำออกไปย่อมย้อนกลับมา เมื่อเข้าใจแบบนี้แล้วเราจะเริ่มระมัดระวังมากขึ้นในการใช้ชีวิต เพราะรู้ว่าทุกการกระทำเล็กๆน้อยๆก็ไม่สูญหาย เช่นการพูดคำดีๆอาจสร้างกำลังใจให้ใครบางคนได้ทั้งวัน ในทางกลับกันคำพูดทำร้ายใจเพียงประโยคเดียวอาจฝากบาดแผลลึกไว้ในใจใครบางคนไปตลอดชีวิต เราอาจลืมสิ่งที่พูดหรือทำไปแล้วแต่คนที่ได้รับผลอาจไม่มีวันลืม พุทธศาสนาสอนให้เรามีสติ ไม่ใช่เพียงเพื่อการปฏิบัติภาวนาเท่านั้น แต่เพื่อให้เราไม่เผลอทำกรรมที่ส่งผลร้ายออกไป การใช้สติทำให้เราเลือกที่จะทำดีมากกว่าชั่ว เลือกที่จะพูดในสิ่งที่สร้างสรรค์มากกว่าทำลาย และเลือกที่จะคิดในทางเมตตาแทนการอิจฉาริษยา เพราะแม้แต่ความคิดก็เป็นกรรมเช่นกัน บางคนอาจเถียงว่าก็เห็นคนทำชั่วแต่กลับสบาย แต่แท้จริงแล้วกรรมไม่ได้ส่งผลทันตาเสมอไป เหมือนเมล็ดไม้บางชนิดที่กว่าจะงอกต้องรอเป็นสิบปี กรรมก็เช่นกัน บางอย่างส่งผลทันที บางอย่างส่งผลภายหลัง หรือแม้แต่ข้ามภพข้ามชาติ แต่ที่แน่ๆคือไม่มีใครหลีกหนีผลแห่งกรรมได้เลย การเข้าใจกรรมไม่ได้ทำให้เรากลัว แต่ทำให้เราเห็นหนทางการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง เห็นคุณค่าของการทำความดี และเห็นภัยของการทำความชั่ว ยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้เราไม่โทษสิ่งภายนอกมากนัก แต่กลับมาทบทวนตนเองว่า สิ่งที่เผชิญอยู่นี้อาจเป็นผลของสิ่งที่เราเคยทำไว้ก่อนหน้า การคิดเช่นนี้ทำให้ใจเรายอมรับและเรียนรู้ได้มากขึ้น และนี่คือความจริงที่ว่า ทุกสิ่งล้วนมีเหตุปัจจัย เมื่อรู้แล้วเราจะเริ่มถามตนเองว่า วันนี้เรากำลังสร้างเหตุอะไร ที่จะเป็นผลของวันพรุ่งนี้
เมื่อเราเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากเหตุและปัจจัยที่ชื่อว่ากรรม คำถามถัดมาที่ควรถามคือ เราจะใช้ความเข้าใจนี้อย่างไรในชีวิตประจำวัน จะนั่งยอมรับชะตากรรมไปเรื่อยๆ หรือจะลุกขึ้นมาสร้างเหตุใหม่ ที่จะนำเราไปสู่ผลที่ดีกว่า พระพุทธเจ้าสอนไว้ชัดว่า กรรมมีสองลักษณะหลัก คือกรรมดีและกรรมชั่ว กรรมดีเปรียบเสมือนการปลูกพืชที่งอกงาม ให้ผลเป็นอาหารอร่อย กรรมชั่วเปรียบเหมือนการหว่านเมล็ดพิษ ที่วันหนึ่งเติบโตมาเป็นต้นไม้ ซึ่งให้ผลเป็นยาพิษที่ย้อนกลับมาทำร้ายเราเอง กรรมดีเกิดจากการกระทำที่มีเมตตา มีปัญญา และมีความถูกต้อง เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน หรือแม้แต่การมีเจตนาที่บริสุทธิ์ใจ ก็ถือว่าเป็นกรรมดี ส่วนกรรมชั่วนั้นเกิดจากการเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะโดยกาย วาจา หรือใจ เช่น การโกหก การเอาเปรียบ การทำร้าย หรือการคิดอิจฉาเกลียดชัง ซึ่งเหล่านี้คือเมล็ดแห่งกรรมชั่ว ที่เราเองเป็นผู้หว่านลงไปในใจของเราเอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราทุกคนมีสิทธิ์เลือกเสมอว่าจะหว่านเมล็ดชนิดใดลงในชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครมากำหนดแทนได้ แม้จะมีกรรมเก่าตามมาเป็นเงา แต่ทุกลมหายใจใหม่ คือโอกาสในการสร้างเหตุใหม่ ลองนึกถึงคนที่เคยทำผิดในอดีต เคยพลาด เคยสร้างบาป แต่หากเขาใช้ชีวิตวันนี้ไปกับการทำดี เริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง แม้กรรมเก่าจะยังส่งผล แต่กรรมใหม่ที่ดีงามก็จะค่อยๆมาช่วยเปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้สว่างขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คนเคยติดเหล้า การพนัน ทำร้ายครอบครัว แต่วันหนึ่งตัดสินใจเลิก แล้วหันมาใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำงานสุจริต เลี้ยงดูครอบครัวอย่างเต็มที่ ความเปลี่ยนแปลงนั้นเองคือการสร้างเหตุใหม่ สิ่งที่พุทธศาสนาสอนคือ เราไม่ควรติดอยู่กับการโทษตัวเองว่าเป็นคนบาป ทำผิดมาแล้วไม่มีทางแก้ แต่ควรเห็นว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เราก็ยังสามารถสร้างเหตุใหม่ได้ ไม่มีใครห้ามไม่ให้เราหว่านเมล็ดดีๆเพิ่มในชีวิต หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมบางครั้งทำดีแล้วไม่เห็นผล ทำไมช่วยเหลือผู้อื่นมากมาย แต่กลับได้ความทุกข์ตอบแทน สิ่งนี้ต้องเข้าใจให้ลึกว่า กรรมไม่ได้ส่งผลแบบเส้นตรงเพียงเสมอไป กรรมเก่าที่เคยทำไว้ก็ยังทำงานอยู่ ดังนั้นบางครั้งผลที่เกิดขึ้นวันนี้อาจเป็นผลของกรรมเก่า ส่วนผลของกรรมใหม่ที่ดีงามอาจจะกำลังรอเวลาเติบโต เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ บางต้นงอกเร็ว บางต้นใช้เวลาหลายปี แต่ที่แน่ๆ หากไม่หว่านเมล็ดใหม่เลย ชีวิตก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ต้นไม้ดีๆ พระพุทธเจ้าจึงชี้ให้เรามองกว้างขึ้น เห็นว่าการทำดีไม่เคยสูญเปล่า ถึงแม้จะไม่ได้เห็นผลทันที แต่ย่อมสร้างความมั่นคงภายในใจ เหมือนคนที่ทำดีแล้วยิ้มออกได้ เพราะรู้ว่าตัวเองไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้สร้างเวรสร้างกรรมใหม่ ความสบายใจนั้นเองคือตัวผลของกรรมดีที่เริ่มปรากฏแล้วในปัจจุบัน อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือการให้อภัย เพราะการเก็บความโกรธไว้ คือการหว่านเมล็ดแห่งความทุกข์ให้ตัวเองทุกวัน แต่เมื่อเรายอมให้อภัย ไม่ใช่ว่าเราลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราหยุดส่งพลังงานลบไปหล่อเลี้ยงมันอีกต่อไป เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำ วันหนึ่งมันก็เหี่ยวแห้งดับไป การให้อภัยจึงเป็นการหยุดกรรมชั่วที่จะวนเวียนต่อเนื่อง และเป็นการเปิดทางให้กรรมดีทำงานแทน ในชีวิตจริง เราอาจเห็นภาพชัดเจนจากคนที่ใช้ชีวิตอย่างเห็นแก่ตัว มักเบียดเบียนคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แม้ดูเหมือนเขาสบาย มีทรัพย์สินเงินทอง แต่หากมองลึกๆ เขามักเต็มไปด้วยความระแวง ความไม่สุขใจ เพราะผลของกรรมชั่วเริ่มส่งผลให้ใจไม่สงบ ขณะที่คนอีกกลุ่มแม้จะไม่ได้ร่ำรวย แต่ใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ มีเมตตา และแบ่งปัน คนเหล่านี้แม้จะเหนื่อย แต่ใบหน้ามักเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่นที่มาจากใจที่ไม่ติดหนี้กรรม นี่คือสิ่งที่พระองค์เจ้าพยายามบอกว่า กรรมไม่ใช่เรื่องลึกลับของภพหน้า แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบัน ทุกลมหายใจคือการเลือก เราจะเลือกสร้างกรรมดีหรือสร้างกรรมชั่วก็อยู่ที่ใจเราเองทั้งสิ้น ดังนั้น หากถามว่า ชีวิตเราจะเปลี่ยนได้ไหม คำตอบคือ เปลี่ยนได้แน่นอน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มสร้างเหตุใหม่หรือไม่ ทุกการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดเพราะคำพูดสวยหรู แต่เกิดจากการลงมือทำจริง เหมือนการหยุดหว่านเมล็ดพิษ แล้วหันมาปลูกเมล็ดพืชที่มีคุณค่า ชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนทิศทางไปในทางที่ดีขึ้น และนี่แหละ คือความหมายของการเข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม มันไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่คือเข็มทิศที่จะชี้ให้เราเดินทางชีวิตได้อย่างถูกต้อง
เมื่อพูดถึงกรรม หลายคนอาจนึกว่าเป็นเรื่องไกลตัว เป็นเพียงเรื่องที่ต้องไปเจอในภพหน้า แต่ความจริงแล้ว ผลของกรรมได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าเราในทุกวัน ปรากฏในรูปแบบของเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ปรากฏในความสัมพันธ์ที่เราต้องพบเจอ และปรากฏในสภาวะใจของเราเอง บางครั้งเราก็เรียกสิ่งเหล่านี้ว่า โชคดีหรือโชคร้าย แต่ในทางธรรม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากคือผลของเหตุที่เราและผู้อื่นเคยทำไว้ การเรียนรู้จากกรรมจึงไม่ใช่การไปโทษใคร ไม่ใช่มัวแต่ถามว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา แต่คือการมองให้ลึกว่า นี่กำลังสอนอะไรเราอยู่ เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ล้วนเป็นครูที่คอยบอกใบ้ให้เราเห็นธรรม เมื่อเจอความทุกข์ ลองถามใจตัวเองว่า สิ่งนี้เกิดจากอะไร เราเคยสร้างเหตุอะไรไว้บ้าง หรือแม้ไม่ใช่เหตุที่เราทำในชาตินี้ ก็อาจเป็นเหตุที่ทำไว้ก่อนหน้า แต่ที่แน่นอนคือ เราสามารถใช้ความทุกข์นี้เป็นบทเรียนได้ เช่น คนที่ถูกหักหลังอาจเคยทำให้ใครผิดหวังมาก่อน แต่เมื่อเจ็บปวดแล้วหันมาเรียนรู้ เขาจะไม่ทำร้ายใครแบบนั้นอีก นั่นคือการใช้ผลของกรรมมาเป็นการสอนตนเอง ตรงกันข้าม เมื่อเจอความสุขก็ควรรู้ว่าไม่ได้มาโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากเหตุที่เคยทำไว้เช่นกัน และสิ่งสำคัญคือ อย่าหลงยึดถือ อย่าหลงคิดว่า สุขนี้จะอยู่ตลอดไป แต่ใช้มันเป็นแรงบันดาลใจให้สร้างเหตุที่ดีต่อไป เหมือนคนที่ทำงานสุจริต เหนื่อยแต่สุขใจ วันหนึ่ง ได้ผลตอบแทนที่สมควร นั่นคือตัวอย่างของผลกรรมดีที่ปรากฏ การเข้าใจเช่นนี้จะทำให้เราไม่ติดอยู่ในวังวนแห่งการโทษชะตา หรือเฝ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่จะหันมาถามว่าเราควรเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ และจะสร้างเหตุใหม่อย่างไร พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า แม้ผลกรรมจะเกิดขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่จะกำหนดว่าเราจะตกอยู่ในวังวนหรือหลุดพ้นจากมัน คือ ปฏิกิริยาที่เรามีต่อผลกรรมนั้น ตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าเราเคยทำผิดพลาด จนต้องเผชิญกับคำตำหนิ หากเราโกรธ เครียดแค้น ต้องเหมือนเพิ่มเชื้อไฟให้เวรกรรมลุกโชนต่อไป แต่ถ้าเราหยุด ใจเย็น ยอมรับ และแก้ไข นั่นคือการใช้ผลกรรมเก่ามาสร้างเหตุใหม่ที่ดีกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ควรเน้นคือ สติ เพราะสติคือเครื่องมือที่จะทำให้เราไม่ถูกผลของกรรมลากไปโดยอัตโนมัติ เวลาเจ็บปวด ถ้าไม่มีสติ ใจจะพาเราไปสู่ความคิดลบ พาไปสู่การโทษตนเอง หรือโทษคนอื่น แต่ถ้ามีสติ เราจะเห็นทุกอย่างที่มันเป็น และเลือกตอบสนองด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ ในชีวิตจริงมีตัวอย่างมากมาย เช่น บางคนถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงาน ถ้าใจเต็มไปด้วยโกรธ เขาอาจตอบโต้ด้วยการสร้างปัญหาเพิ่มได้ แต่ถ้ามีสติ เขาจะเลือกไม่ตอบโต้ด้วยความชั่ว แต่หันมาพัฒนาตนเองจนแข็งแรงกว่าเดิม วันหนึ่ง ความพยายามนั้นจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตให้ดีกว่าเดิม นี่คือตัวอย่างของการใช้ผลกรรมเก่า เป็นเชื้อเพลิงให้สร้างเหตุใหม่อย่างถูกต้อง และนี่คือจุดสำคัญที่หลายคนมักพลาด เพราะเมื่อเจอผลกรรมก็จะหมกมุ่นอยู่กับการถามหาสาเหตุในอดีต หรือมัวแต่เศร้าโศก แต่ลืมไปว่าผลกรรมที่ปรากฏขึ้นนั้นกำลังมอบโอกาสให้เราเลือกทางเดินใหม่ ถ้าเรามีสติ มันจะกลายเป็นบันไดที่พาเราเติบโต แต่ถ้าเราปล่อยไปตามอารมณ์ มันก็จะกลายเป็นห่วงโซ่ที่ดึงเราให้จมลึกกว่าเดิม สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจึงเป็นสิ่งที่ชัดเจนและตรงไปตรงมา ทุกการกระทำของเรามีผล และทุกผลที่เกิดขึ้นคือบทเรียน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เราเลือกได้ว่าจะใช้มันเป็นแรงผลักดัน หรือปล่อยให้มันเป็นโซ่ตรวน สุดท้าย หากเรามองให้ลึกลงไป การเข้าใจเรื่องกรรม จะทำให้ใจเราอ่อนโยนขึ้น เพราะเราจะเลิกมองผู้อื่นด้วยสายตาแห่งการตัดสิน เมื่อเห็นใครตกทุกข์ เราจะไม่ซ้ำเติม แต่จะเข้าใจว่า เขาก็กำลังเผชิญกับผลกรรมของตน และสิ่งที่เราควรทำคือ ช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ หรืออย่างน้อยก็ไม่เพิ่มกรรมใหม่ด้วยการดูถูก เหมือนอย่างที่พระองค์สอนไว้ว่า ความเมตตาคือสิ่งที่จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบา และเป็นการสร้างเหตุใหม่ที่งดงามที่สุด ดังนั้น การเรียนรู้จากผลกรรมไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่คือการใช้ทุกเหตุการณ์ในชีวิตเป็นครู ใช้ทุกความสุขและทุกความทุกข์เป็นบทเรียน เพื่อฝึกใจให้มีสติ มีปัญญา และสร้างทางเลือกใหม่ที่ไม่ซ้ำรอยเดิม เราจะเห็นว่าไม่มีสิ่งใดที่เกิดขึ้นลอยๆ ทุกสิ่งล้วนมีรากฐานมาจากการกระทำเล็กน้อยที่เคยก่อขึ้น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม และสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียนรู้เรื่องกรรมก็คือ ปัจจุบัน เพราะปัจจุบันคือพื้นที่เดียวที่เรายังมีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ปรับเปลี่ยน และมีสิทธิ์สร้างเหตุใหม่ ที่จะนำไปสู่ผลใหม่ในอนาคต ลองมองชีวิตมนุษย์เหมือนกับการเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง แต่ละวันคือหนึ่งหน้า แต่ละการกระทำคือหนึ่งบรรทัด และผลของกรรมก็คือเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในหน้านั้น เราไม่สามารถลบสิ่งที่เคยเขียนไปแล้ว แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเขียนต่อไปอย่างไร จะให้หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยความมืดมน หรือจะเปลี่ยนให้มันเต็มไปด้วยบทเรียนและความสว่าง ก็ขึ้นอยู่กับปากกาที่อยู่ในมือเราตอนนี้ การปิดท้ายการสนทนาเรื่องกรรม จึงไม่ใช่เพื่อทำให้เราหวาดกลัว แต่เพื่อทำให้เราตื่นรู้ และเห็นคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทุกการกระทำไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ย่อมมีผลที่ตามมา และผลเหล่านั้นจะกลับมาหาเราไม่ช้าก็เร็ว เหมือนเงาที่ไม่เคยทิ้งกาย บางคนอาจมองว่ากรรมคือการลงโทษ แต่แท้จริงแล้วกรรมคือกฎธรรมชาติที่ยุติธรรมที่สุด ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้ และไม่มีใครถูกทำร้ายเพราะโชคร้ายโดยไร้เหตุ แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือ เราเองต่างหากที่มีอำนาจสร้างอนาคตของตัวเอง ด้วยการวางเหตุที่ถูกต้องตั้งแต่วันนี้ หากเราหว่านเมล็ดพืชแห่งความเมตตา ผลที่ได้ย่อมเป็นมิตรภาพและความสงบ แต่ถ้าเราหว่านเมล็ดพืชแห่งความโกรธและความโลภ ผลที่ได้ก็คือความขัดแย้งและถูกโทษ สิ่งเหล่านี้เป็นจริงเสมอโดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อ เพียงเราสังเกตชีวิตก็จะเห็น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะรู้จักระมัดระวังในการใช้กาย วาจา ใจ มากขึ้น เพราะแม้คำพูดเพียงคำเดียว ก็สามารถสร้างผลกรรมที่ยาวนานได้ บางคำพูดอาจเป็นกำลังใจที่เปลี่ยนชีวิตใครบางคน แต่บางคำพูดก็อาจกลายเป็นแผลลึกที่ติดตัวเขาไปตลอดชีวิต และถ้ามองในมิติที่กว้างขึ้น กรรมไม่ใช่แค่เรื่องของปัจเจกบุคคล แต่ยังเป็นเรื่องของสังคมด้วย การที่บ้านเมืองหนึ่งรุ่งเรืองหรือเสื่อมถอย ก็ล้วนมาจากการกระทำร่วมกันของผู้คนทั้งนั้น ถ้าคนในสังคมเต็มไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ ผลที่ได้ก็ย่อมเป็นความวุ่นวาย แต่ถ้าเต็มไปด้วยการเกื้อกูล เมตตา และซื่อสัตย์ สังคมนั้นย่อมสงบสุขได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้ผลกรรมเก่าจะไม่อาจลบได้ แต่เรายังสามารถหักล้างทิศทางด้วยการสร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่า เปรียบเหมือนรถที่วิ่งผิดทาง ถ้าเรายังบังคับพวงมาลัยไปผิดทางอยู่ เราก็จะห่างไกลจากเป้าหมาย แต่ถ้าเริ่มหมุนพวงมาลัยใหม่ แม้จะช้า แต่ก็จะค่อยๆ กลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพระพุทธองค์จึงสอนเรื่องสติอยู่เสมอ เพราะสติคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้ตัวว่า ตอนนี้เรากำลังสร้างกรรมแบบไหนอยู่ และจะหยุดมันได้อย่างไรถ้าเป็นกรรมไม่ดี หรือจะต่อยอดมันไปอย่างไรถ้าเป็นกรรมดี มีตัวอย่างมากมายที่เราเห็นในชีวิตจริง คนที่เคยหลงผิด เคยสร้างกรรมหนัก แต่วันหนึ่งเขามีสติ และหันมาปฏิบัติธรรม กลับตัวกลับใจ ช่วยเหลือผู้อื่น ผลกรรมเก่าแม้ไม่อาจหายไปทันที แต่เขาก็สร้างเหตุใหม่ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ และในที่สุดความทุกข์ก็ค่อยๆคคลายลง ดังนั้น สิ่งที่เราควรตระหนักก็คือ ทุกลมหายใจเข้าออกคือโอกาสใหม่ ที่จะสร้างเหตุ เราไม่ต้องมัวมองไปที่อดีตจนท้อแท้ และไม่ต้องเฝ้ารออนาคตจนประมาท แต่ใช้ปัจจุบันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เมื่อถึงจุดนี้อยากฝากคำถามให้ทุกคนได้ทบทวนว่า วันนี้เรากำลังสร้างกรรมแบบไหนอยู่ ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา เรากำลังหว่านเมล็ดพืชที่ขม แต่ถ้าใจเรามีเมตตา มีความอดทน เรากำลังหว่านเมล็ดพืชที่หวาน เราจะเลือกแบบไหน นั่นอยู่ที่เราคนเดียวเท่านั้น การปิดท้ายเรื่องกรรมจึงไม่ใช่แค่คำสอนให้จำ แต่คือคำเตือนใจให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทุกย่างก้าวของเราคือการเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเอง และทุกประวัติศาสตร์จะย้อนกลับมาหาเราอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนใช้ความเข้าใจเรื่องกรรมเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงกดดัน ใช้เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่โซ่ตรวน เพื่อให้ทุกเหตุที่เราสร้างในวันนี้ กลายเป็นผลที่งดงามในวันหน้า